เทพทรงดลมนต์พระกาฬสะท้านกลับ ใครเล่นลับหลังศิษย์กูเดี๋ยวรู้ผล เทพประทานมนต์พระกาฬบันดาลดล ย้อนกลับจนมันย่อยยับให้ดับดวง เทพทรงดลมนต์พระกาฬสถานช่วย ศิษย์กูด้วยเถิดมหากาฬสถานย้อน ใครคิดร้ายศิษย์ของกูให้ร้าวรอน กลับสะท้อนย้อนตีมันให้บรรลัย มหาสะท้อนย้อนสะท้านมหากาฬเกิด มนต์ชั้นเลิศด้านลำดับให้อับสูญ พ่อกวยเสกฤทธิ์แรงเพิ่มทวีคูณ ใช้เกื้อกูลเหล่าศิษย์กูพระครูกวย